เข้า 70 เน้นๆ อาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราด 16 พย 2565 มาแล้ว คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุขคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ สวัสดีซันเดย์นะคะท่านผู้ชมวันอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะวันพักผ่อนของพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าแนวทางเฮาบ่พักเนาะค่ะเฮาก็จะมาอัปเดตกันต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยนะคะ บอกว่าล้าใหญ่ห่างเนาะค่ะพี่น้องพบกับแนวทางชุดแรกนะคะโค้ดนี้เป็นของแอดนันอาจารย์นันลันลานะคะเลขติดบนและล่างงวดวันที่1เดือน11 65ที่ผ่านมานะคะเข้าทั้ง60แล้วก็70เนาะค่ะพี่น้องเนาะ2ตัวบนและ2ตัวล่างนะคะ งวดใหม่ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม16เดือน11 65เลขติดบนและล่างนะคะ80 70 60 81 71 61 82 72และ62นะคะได้ตัวเดิมจะมีให้เห็นอีกไหมอาจารย์นันลันลานะคะได้ตัวเดิมก็เพราะว่าเลขออกตัวเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะการคำนวณก็จะได้แบบนี้นะคะเป็นไปตามสูตรค่ะพี่น้องขอบคุณแนวทางของอาจารย์นันลันลาค่ะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดนาคานะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่16พย65วิ่งรูดที่7เด้อค่ะชุด2ตัว75 78 79 3ตัวเม็ดเดียว578นะคะ ต่อด้วยแนวทางของมะยมแดงนะคะเพจมะยมแดงนำโชคเนาะค่ะรัฐบาลงวดวันที่16พฤศจิกายน65ให้เด่นที่เลข9นะคะ19 29 49 69 3ตัว019และ919เนาะค่ะ และแนวทางชุดต่อมาเป็นแนวทางคนชอบซื้อหวยเนาะค่ะให้มาแล้วนะคะเพิ่นบอกว่าจะลงให้วันที่12เพิ่นก็ลงวันที่12เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะท่านผู้ชม16เดือน11 65บนและล่างตรงๆนะคะ65 68 04 05 63และ 24 นะคะ อย่าลืมเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าตรงๆแต่ว่าเฮาต้องไปแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานำเนาะค่ะ เพราะว่าบางทีเพิ่นก็ออกตกกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาท้ามลุ้นกันค่ะว่างวดนี้เพิ่นจะกลับมาหรือเปล่านะคะ ตามกันต่อที่แนวทางของแอดเหนือค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะสำหรับแอดเหนือ 16 เดือน 11 65 ให้มาแล้วนะคะ ชุด 3 ตัวบน 651 519 167 159 และ 103 นะคะ ชุด 2 ตัว 51 61 91 59 03 08 ล่างนะคะ 04 14 24 74 84 และ 57 นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเจนุกบารมีมหาเฮงเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเลขฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขฝัน 17 เพิ่นให้ตรงๆ แต่ว่าเพิ่นให้กันที่ 7007 นะคะ เพิ่นก็เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้ว เจนุกเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ลอตเตอรี่106 ใบเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ 70 นะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ 16 เดือน 11 65 ให้เด่นไปที่เลข 9 นะคะท่านผู้ชมชุด 3 ตัวเม็ดเดียว 971 เนาะค่ะ 2 ตัว 91 61 81 71 และ 90 นะคะ แนวทางชุดต่อมาเป็นแนวทางของแอดอไก่ไก่เนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 วิ่ง 4 นะคะ อัดรูดที่เลข 4 ค่ะ ชุด 3 ตัว 948 เม็ดเดียวเลยนะคะ อัดหนักๆที่ 4849 นะคะ 89 และ 57 ก็อัดรองลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเน้นหนักๆตัวสีแดงๆเนาะค่ะมักก็ตามเพิ่นไปค่ะพี่น้องบ่มักพานเนาะค่ะ 4994 งวดนี้ดังเด้อค่ะพี่น้อง แนวทางชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของแอดพันเนาะค่ะ รัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือน 11 65 ฟาด 6 นะคะ เม็ดเดียว 2 ตัว 67 ค่ะ ชุด 3 ตัว 467 167 และ 667 เนาะค่ะ ในนี้แม่ม่อนมัก 467 เนาะค่ะพี่น้องเนาะไปกับ 6 ประตูเนาะค่ะนำมาหลายงวดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังบ่ออกเนาะค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆค่ะ เพื่อพี่น้องมักเนาะค่ะ แอดพันเพิ่งเคยเจอเป็นงวดแรกเนาะค่ะสำหรับข้อมูลนะคะ ต่อด้วยแนวทางพิกัดล่างร้อยล้านนะคะ 16 พย 2565 นะคะ 17 72 27 นะคะ วิ่งล่างรวยๆที่เลข 7 และเลข 1 เด้อค่ะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์เนาะค่ะคุณไก่เจ้าพายุนะคะรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 11 65 เด่นบนที่ 6 และ 4 นะคะเด่นล่างที่ 8 ค่ะท่านผู้ชมชุด 3 ตัวนะคะเม็ดเดียว 684 เด้อค่ะชุด 2 ตัวนะคะ 35 08 18 38 84 85 86 64 และ 74 เนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์เอ๋ดาวเหนือนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าล่างที่ 70 เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแม่มอนบ่มีข้อมูลเก่าเนาะค่ะเนื่องจากว่า งวดที่ผ่านมาแม่มอนบ่เห็นข้อมูลของแท้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ16 พย 65 นะคะบนเด่นที่เลข 3 ค่ะชุด 3 ตัวเน้นที่ 083 นะคะ 2 ตัวเน้น 83 ค่ะชุดล่างเน้นที่ 41 เด้อค่ะพี่น้องส่วนชุดบน 3 ตัวรองนะคะ 183 283 2 ตัว 63 และ 93 เนาะค่ะ ชุดล่างนะคะชุดรองก็คือ 43 และ 42 เด้อค่ะพี่น้อง แนวทางชุดต่อมาเป็นแนวทางของเลขมหาเฮงเนาะค่ะอาจารย์เศรษฐวุฒินะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะท่านผู้ชมเพิ่นหลุดมาหลายงวดอย่างยาวนานแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเฮามักเฮาก็เบิ่งไปค่ะมักก็จัดนำเพิ่นเนาะค่ะซึ่งค่ะท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ16 เดือน 11 65 ให้มาแล้วนะคะ61 และ 65 นะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดนานะคะงวดที่ผ่านมาเข้า 60 เนาะค่ะ งวดนี้ให้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมคู่โต๊ดบนนะคะ 61 71 81 91 และ 51 นะคะ 61 71 81 91 และ 51 ค่ะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะพาพี่น้องมาปิดท้ายเนาะค่ะอาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราดงวดที่ผ่านมาเข้า 70 ล่างนะคะ 2 ตัวล่างตรงๆค่ะกลับมาแล้วนะคะหลังจากที่หลุดไปอย่างยาวนานเช่นกันนะคะท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งว่าถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นก็อีกเข้าติดกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ16 เดือน 11 65ชุด 3 ตัวเน้นไปที่ 396 นะคะอย่าลืมตัด 2 ตัวด้วยค่ะพี่น้อง 392 และ 069 เป็นชุดรองนะคะมักชุดใดจัดชุดหั่นค่ะพี่น้องชุด2ตัวล่างนะคะเน้นไปที่45นะคะ61และ41เป็นชุดรองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ396ชุดเน้นนะคะ392 069ชุดรองค่ะ45เน้นล่างเน้นล่างกันบนนะคะ61และ41เป็นชุดรอง2ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักชุดใดจัดชุดนั้นค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ